เอาละครับ สวัสดีทุกๆคนนะครับ แล้วก็ขอต้อนรับเข้าสู่เกม Bleach Brave Souls กันด้วยนะครับสำหรับในคลิปวิดีโอนี้เนี่ยจะเป็นคลิปวิดีโอไกด์ประจำเดือนนะครับ ผมจะพาเพื่อนๆไปลงดัน Limit Breaker Quest นะครับ ช่วงตอนต้นเดือนเนี่ยก็มีไกด์ในส่วนของดัน Limit Breaker Quest ไปแล้วครั้งหนึ่งนะ แต่ตามที่บอกกันนะครับว่าครั้งนั้นเนี่ยมันเป็น Limit Breaker Quest พิเศษนะครับ มันจะง่ายกว่าปกติ แต่ว่าตอนนี้เนี่ย Limit Breaker Quest ปกติเข้ามาแล้วแน่นอนว่ามันมีความท้าทายมันมีความยากมากกว่าแบบพิเศษนะครับ ซึ่งเอาจริงๆเนี่ยเงื่อนไขนะครับในแต่ละสล็อตเนี่ยคล้ายๆกับในส่วนของไอที่เพิ่งมาก่อนหน้านี้เลยนะคล้ายๆกันเลยนะครับเราเล่น Limit Breaker Quest เพื่ออะไรนะเพื่อเอาของรางวัลนะครับนี่จะมีออเดอร์ตามนี้นะครับเคลียร์ครบ ยี่สิบสอง stage ได้ของรางวัลครบหมดนะครับแต่จริงๆเนี่ยผมมองว่าสำหรับผู้เล่นใหม่เอาสักให้มันได้เพชรก็โอเคละสักเจ็ด <laughs> เพราะว่ามันยากจริงๆนะสำหรับ Limit Breaker Quest ยิ่งคนไม่มีตัวละครยิ่งไม่มีอ่าไม่มีของเนี่ยบอกเลยว่า ยากนะเป้าหมายของผม ผมขออย่างต่ำยี่สิบนะผมต้องการเหรียญลุ้งนะครับให้ไปประดับเท่ๆเฉย <laughs> ไม่มีอะไรมันแค่ challenge เท่ๆนะครับเออไม่อยากได้สีทองนะอยากได้เป็นสีลุ้งเลยนะครับหรือถ้าเกิดเอาให้ดีที่สุดก็ยี่สิบสองนะเดี๋ยวมาดูกันว่าครั้งนี้ผมจะได้ขนาดไหนและผมแนะนำตัวละครใดบ้างไปดูพร้อมๆกันเลยดีกว่านะครับเรามาดูในส่วนของกติกาสล็อตที่หนึ่งกันก่อนเลยนะครับสำหรับสล็อตที่หนึ่งเนี่ยจะมีกติกาดังนี้นะครับด่านนี้นะครับตัวละครเราเนี่ยที่เป็นสีส้มแรงขึ้นสองเท่านะครับแล้วก็การโจมตีระยะประชิดแรงขึ้นอีกสองเท่านะครับผู้สังหารยมทูตแรงขึ้นสี่เท่านะครับพร้อมกับด่านนี้เป็นบ่ออ่อนแรง monster เป็นเผ่ายมทูตสีม่วงนั่นเองถ้าเกิดเราเอาตามตามเงื่อนไขนะก็เหมือนกับที่เพิ่งผ่านมานะครับสีส้มอ่าแล้วก็ตีระยะประชิดนะครับแน่นอนว่าตัวที่ออกเป็น G Cell นะ G Cell คือดีที่สุดในส่วนของสล็อตที่หนึ่งนะครับและลองลงมาเนี่ยผมมองว่าไว้ก็ยัง work นะไว้ได้โบนัสเต็มแล้ว damage ก็สูงอยู่ระดับหนึ่งนะครับซึ่งเดี๋ยวในคลิปนี้เนี่ยผมจะใช้ไว้แล้วกันนะครับก็แนะนำไว้เหมือนกันหรือถ้าเกิดไม่มี เอาสีส้มออกเอาเป็นผู้สังหารนะครับผู้สังหารและโจมตีระยะประชิดสลับยมทูตก็จะมีเยอะแยะไปหมดครับไม่ว่าจะเป็นอิจิโกะเป็นบัสบีเป็นอาอิจิเบเป็นอุโนฮานะตัวละครพวกนี้เนี่ยผมมองว่าพอเสริมๆไปได้นะครับเพราะว่าครั้งที่แล้วมีคนที่แบบไม่มีตัวละครตรงเหมือนกันก็ลองใช้ตัวละครพวกนี้ดูมันก็พอได้นะแต่ว่าครั้งที่แล้วมันจะง่ายกว่านะครับครั้งนี้ก็ต้องลองปรับเปลี่ยนดูกันอีกทีหนึ่งนะหรือถ้าเกิดไม่มีตรงตามนี้เลยนะเราลองเอาผู้สังหารออกแล้วกันนะเป็นสีส้มโจมตีระยะประชิดนะครับก็จะมีแบบพวกลูเคียพวกอ่าอิชินนะแต่แน่นอนว่ามันจะเล่นยากกว่าปกตินะครับถ้าเกิดเป็นลูเคียกับอิชินผมจะไปอิชินมากกว่าเพราะว่าอิชินมี ability รองรับในการโจมตีพวกตัวละครสีม่วงด้วยแต่ว่าไม่ได้ killer นะครับก็ลองปรับเปลี่ยนกันดูแล้วกันนะ และต่อมาในส่วนของสล็อตที่สองนะครับจะมีกติกาดังนี้นะตัวละครสีม่วงแรงขึ้นสองเท่านะครับการโจมตีระยะไกลก็แรงขึ้นอีกสองเท่าเช่นกันนะผู้สังหารไร้สังกัดแรงขึ้นสี่เท่าแล้วก็สุดท้ายนะครับด่านนี้เป็นบ่อไฟลวกนะครับ monster จะเป็น monster อ่าไร้สังกัดนะครับสีส้มนะครับซึ่งถ้าเกิดเราเอาตามโบนัสเป๊ะๆนะเราก็จะไปกองในเรื่องของสีม่วงสังหารไร้สังกัดโจมตีระยะไกลแน่นอนว่าตัวที่ขายก็เหมือนเดิมโทชิโร่นะตัวนี้โนหนึ่ง โนหนึ่งเลยซึ่งตัวละครทดแทนเนี่ย ค่อนข้างยากนะครับตัวละครทดแทนค่อนข้างยากเพราะว่าเอาแบบโบนัสเป๊ะๆเนี่ยยากมากนะพวกโทเซนพวกนินี่ผมมองว่ามันยัง มันยังไม่ค่อย work เท่าไหร่ยิ่งเจอบอสยิ่งเล่นลำบากนะเพราะว่าภาพรวม gameplay ด้วยนะครับถ้าเกิดเราไม่เอาแบบนี้ล่ะเราไปดูในเรื่องของ อ่าผู้สังหารไร้สังกัดก่อนให้มันแบบพับกว้างมากๆเลยแล้วกันนะถ้าเกิดเป็นผู้สังหารไร้สังกัดนะครับเป็นโจมตีระยะไกลเนี่ยผมมองว่า มี อ่าเจ้าเมซี่นะเมซี่ได้ในเรื่องของโบนัสตีระยะไกลด้วยนะมีเมซี่มี อิจิโกะ <laughs> อิจิโกะมันจะเล่นง่ายเวลาเจอบอสแต่ damage ก็อีกเรื่องหนึ่งนะ damage ไม่ค่อยสูงเท่าไหร่นะครับเพราะว่าเขามียกเลิก super armor นะครับหรือถ้าเกิดอยากได้แรงๆนะแต่ว่าโบนัสอาจจะไม่ได้เต็มที่ก็จะเป็นพวกฮิราโกะนิมยะ นะหรือว่าจะเป็นเจ้ายูฮาบัตนะผมว่าสองคนแรกเนี่ยยังพอได้แต่ยูฮาบัตอาจจะแบบ เบาๆหน่อยนะถ้าเกิดเทียบกับไอ้สองคน ที่ผมแนะนำตรงเมื่อกี้นะครับไอ้ตรงนี้เนี่ยผมว่ายากสำหรับสล็อตที่สองนะหรือถ้าเกิดไม่เอาเป็นผู้สังหารเลยเอาเป็นสีม่วงโจมตีระยะไกลก็จะมีเบียคุยะ นะครับเบียคุยะเออหรือจะเป็นอุนคิโอล่าแต่ว่า ในด้านของ damage เวลาไม่ได้โบนัสเนี่ยมันจะ drop ลงแบบเห็นได้ชัดเยอะระดับหนึ่งเลยนะครับอันนี้เพื่อนๆก็ลองไปลองปรับใช้ดูนะมีตัวไหนพร้อมทำมาแล้วลองเล่นดูนะครับเพราะว่าดันนี้เนี่ยมันไม่เสียตั๋วการลงเล่นนะตัวละครพวกนี้เป็นตัวละครที่ผมแนะนำเฉยๆนะครับ และในส่วนของสล็อตที่สามนะครับเป็นสล็อตสุดท้ายแล้วกติกาก็ง่ายๆนะครับผู้สังหาร Hollow แรงขึ้นสามเท่านะครับด่านนี้เป็นด่านพิษ monster เป็นเผ่า Hollow สีเขียวนะครับก็แน่นอนถ้าจะเอาขายเลยนะ <laughs> ก็ ง่ายๆแล้วเอาแบบได้กติกาเนาะ killer Hollow แล้วก็เอาชนะสีไปก็คือสีแดงนะครับอิจิโกะมูเกนสึสีแดงตัวนี้ผมมองว่า ชนะทางมากๆภาพรวม gameplay ดูดีเล่นง่ายด้วยแล้วก็ buff เพื่อนร่วมทีมได้ด้วยเพราะว่าบวก damage ให้ทั้งทีม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ในด้านของความแรง skill แน่นอนว่าทั้งสามสล็อตเราไปใส่ skill แล้วนะครับเพราะว่าดัน Limit Breaker Quest ปกติเขาไม่ใช้สายโจมตีปกติหรอกมันมันเล่นยากนะเขาใช้แต่สาย skill เพื่อความเร็วนะครับอิจิโกะตัวนี้เนี่ยมันจะส่งผลให้ทั้งทีมเราเก่งขึ้นด้วยนะครับหรือถ้าเกิดปูหรืออิจิโกะของคุณเนี่ยไอเวอร์ชันแปดปีเนี่ยทำคัมภีร์มาสูงจริงๆจะเอาไปลองเล่นดูก็ได้เพราะว่าสล็อตที่สามเนี่ย monster มันไม่ได้เก่งอะไรมากนะครับหรือถ้าเกิดไม่มี เราเอาแค่ผู้สังหารอย่างเดียวนะมีตัวหนึ่ง popular ผมว่าน่าจะมีกันแทบทุกคนก็คือเกมมี่ เกมมี่ตอบโจทย์ง่ายๆเลยนะผมมองว่า work เกมมี่เอาไปใช้ได้เลยเกมมี่ซุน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 ก็ work นะซุนซุนก็ work อาจจะไม่ได้ชนะเรื่องสีแต่ว่า work ในการจัดการเผ่า Hollow นะครับมีสถานะอ่าเหน็บชาด้วยเล่นง่ายด้วยนะครับหรือจะเป็นลิลูกะก็ได้นะครับจางตู้เขาเป็นสีฟ้าเขาแพ้สีผมเลยไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่ยูฮาบัตก็ได้นะครับก็ลองปรับใช้กันดูสำหรับสล็อตที่สามถ้าเกิดไม่มีจริงๆไม่มี killer เผ่า Hollow เลยไปใช้ตัวของคุณที่คุณคิดว่าแม่งแรงจริงๆนะไปใช้ตัวละครแรงๆไปเลยนะครับเพราะว่าสล็อตที่สามตามที่บอกมันไม่ได้หินมากเท่ากับสองสล็อตแรกนะครับและนี่ก็คือทีมของผมที่จะลง Limit Breaker Quest ครั้งนี้นะครับในส่วนของสล็อตที่หนึ่งตามที่บอกผมใช้เป็นไว้นะครับไว้ สามทับห้าแค่เปลือก <laughs> เพราะว่าทำคัมภีร์แค่ เอส พี อย่างเดียวนะอันนี้เราจะไป test กันดูว่าไหวหรือเปล่าถ้าเกิดไม่ไหวเดี๋ยวผมต้องทำคัมภีร์เพิ่มเติมในอนาคตนะครับถ้าเกิดไม่ไหวนะแต่ถ้าเกิดไหวผมก็ทำทิ้งแค่นี้นะครับเพราะว่ามันตกรุ่นแล้วนะส่วนไว้ ability น้ำหอมผมใช้เป็นในเรื่องของเลือดเต็มกับเพิ่มระยะหลบฉุกเฉินซึ่งผมใช้สองอันนี้ทั้งสามคนเลยนะในส่วนของ ability น้ำหอมนะครับเพิ่มระยะหลบฉุกเฉินเนี่ยสำคัญในดัน Limit Breaker Quest นะครับเพราะว่าต้องการความเร็วนะบางที damage เราจัดจ้านอยู่แล้วเราก็ใส่เพิ่มระยะเข้าไปนะครับอุปกรณ์เครื่องประดับประมาณนี้เวนี้ทั้งสามคนเลยนะลิงก์เหมือนกันนะลด cooldown บวกความแรงต่างๆนะครับซึ่งทั้งสามคนเนี่ยใช้เหมือนกันนะผมจัดแบบเดียวกันสามคนเลยแค่ของแตกต่างตรงที่เผ่านะครับไอโทชิโร่ผมสองทับห้านะครับแล้วก็ ability เหมือนกันนะเลือดเต็มกับเพิ่มระยะหลบฉุกเฉินนะครับเกมมี่ก็ เวเดียวกันนะจัดของเหมือนกันทุกอย่างเหมือนกันหมดนะครับเกมมี่ก็สามทับห้าอ้าวผมลืมทำ เอ ที เค ไม่เป็นไรสองทับห้าไปก่อน สามทับห้าแค่เปลือกไปก่อนนะครับเออซึ่ง ไอครั้งนี้เนี่ย Limit Breaker Quest มัน อ่าได้โบนัสของ Ability T ไปแล้วนะอ่าได้โบนัสตรงนี้ไปด้วยมันจะได้ damage เพิ่มมากขึ้นนะครับก็เดี๋ยวไปดูกันว่าเล่นเป็นยังไงนะครับมาคนดู โอ้ตรงนี้ ตรงนี้นะใจเย็นเอ้า โอ้โหดาดอะไรวะโอ้โห เสียเวลาโอ้ เฮ้โอ้โหไม่หมด อืมเฮ้ โอ้ผมรีบซิ่งไปหน่อยวะ นะจริงๆต้องดูดีๆไอ้พวกตัวละครมาเนี่ยโอเคเราเสียเวลาเกินเหตุไปนะเนี่ยผมว่าเอาไม่หมด โอ้โห skill หนึ่งข้อเสียตรงนี้นั่นแหละนะเออมันสั้นไปนิดนึงเอาเวนไม่มี skill ห้ามเลือดลดนะครับเลือดลด damage ตกเลยนะถ้าเกิดเลือดลดต้องรีนะครับเพราะว่าเราไม่มีใครเพิ่มเลือดให้ได้นะเออ โอเค ไม่หมดด้วยสามตรงนี้แล้วกันน่าจะหมดโอเคโอ้ ตรงนี้มีกล่องโอ้โหไปเก็บมาซะละช่างมันโอ้โห ไม่เป็นไรไว้เพิ่มเลือดได้ แต่ไม่ดีเลย สามได้ปะตีบอสโอ้ตีบอสได้อยู่ แรงอยู่แรงอยู่ นี่หนึ่งทับห้านี่หนึ่งทับห้าเท่านั้น ได้อยู่ได้อยู่ โบนัสครบกันไปแล้วโอ้โหจะตาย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 เมื่อไรเราเพิ่มเลือดได้เราเพิ่มเลือดได้อ่าข้อดีของไว้คือคุณพลาดไม่เป็นไรเขาเพิ่มเลือดได้ นะคุณพลาดไม่เป็นไรเดี๋ยวเขาเพิ่มเลือดได้ครับ โทชิโร่โอ้โหไปเก็บมาหมดละ โทชิโร่เนี่ยอันตรายห้ามเลือดลดเด็ดขาด เพิ่มเลือดไม่ได้คนเดียวในตี้นะคนอื่นยังเพิ่มเลือดได้แต่โทชิโร่ไม่ อย่าบอกนะมันกระโดดซิ่งไปหมดแล้วอะ คือความน่ารำคาญของมอนไร้สังกัดคือมันโดดซิ่งนะครับ มันโดดไปโดดมา เกมมี่ปะ โอ้ สาม โอเคเกมมี่นี่ easy สวย ผมว่าน่าทันอยู่ ตรงนี้มันเล่นไงวะลืมแล้วอ๋อ โอ้ไม่หมด <laughs> เออตอนแรกเราก็วิ่งไปโอ้ไม่มี skill ได้อยู่สองอะไรวะไม่หมดเหรอ ทิ้ง ไม่หมดด้วย skill พร้อมเพื่อนเลยครับทีนี้ <laughs> มันไม่หมดอ่ะเออเรา เคลียร์ไม่หมดอ่ะโอ้โหได้ปะ โอ้ย ไม่ดีเลยผม ตรงนี้ สองอีกทีหนึ่งปะ โอเค ไม่หมดสามไปเลย ไม่อยากเสียเวลาตรงนี้รอ skill นิดนึงหนึ่งเป็นไปได้อย่ารีบวิ่งเข้าไปหา monster ตอนไม่มี skill นะครับไม่นั้นเดี๋ยวคุณช้าเวลาอ่า set set skill อ่ะบางทีมันแตกแถวมันช้าไปหน่อย โอ้ตรงนี้ครับ โอเคตรงนี้รอ skill หนึ่งแล้วกันปั๊มหมด ตรงนี้เจอบอสเหมือนเดิมขอรอ skill ก่อน ดูดปั๊ม skill สองตรงนี้โอเคแล้วก็เหลือเหรอ ทำไม skill สองไม่แรงเหรอ ฮะ ดัดไม่เลยโอเค โอ้โหเลือดลด ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราคืนเลือด อย่าตายก็พอ เอออย่าตายก็พออย่าโดนตุ้มเดียวพอนะไว้มันเก่งแบบนั้นแหละครับมันคืนเลือดได้ไอ้พวกตัวละครหลังๆมีเพิ่มเลือดกับตัวเนี่ยเจ๋งเลย เราสิบเจ็ด stage แล้วผมว่าทัน ดีไม่ดียี่สิบสองด้วยนะคิดว่าน่าถึงยี่สิบสอง เออกิวได้อยู่เลเอสต่อ <laughs> เออ ขึ้นมาพอดีเป๊ะ อ่ะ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 กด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  โอ้ย เอส พี หมดเคมาแล้ว คุณคิดดูเนี่ยนี่คือโทชิโร่ตัวที่ตรงโบนัสนะครับ ยังค่อนข้างลำบากลำบนระดับหนึ่งเลยอ่ะถ้าเกิดเพื่อนๆไม่มีโทชิโร่ผมบอกเลยว่างานหยาบ หยาบแน่นอน นะงานยากแน่นอนผมบอกเลยถ้าเพื่อนๆไม่มีโทชิโร่นะเพื่อนๆจะรู้สึกเลยว่านี่มันเกมบ้าอะไร นี่แต่ว่าเกมมี่ยอดเยี่ยมครับกด buff กับ debuff เรียบร้อยจบ อืมอืม อ๋อ skill สองผมไป cancel หรือเปล่าว่าบางจังหวะมันก็เลยเบา เออ เรียบร้อยผมว่าได้ชัวร์ๆแล้วครับยี่สิบสอง stage ตรงนี้ skill สามไปเลยนะ เราทำได้อยู่แล้ว ตรงนี้ skill หนึ่งเพื่อเซตอ่า แล้วก็ตรงนี้ รอใหม่ รอก่อนไม่ต้องรีบหนึ่งอีกทีจบ เห็นปะ easy ไว้ ไว้ หมายตายแม่งเลย <laughs> โอ้ยอุตส่าห์ทำไมตาย โอ้ยมาพลาด อุตส่าห์โชว์เซียนไม้ตาย <laughs> ดันไม่หมดอ่ะเออไอเราก็อุตส่าห์โชว์ ถ้าเกิดคุณมี G Cell จะง่ายกว่านะครับถ้าเกิดคุณมี G Cell ตรง เว็บหนึ่งของไว้เนี่ยจะง่ายกว่านะเออห้องหนึ่งใช้ก็ห้องหนึ่งเดี๋ยวห้องหนึ่งของไว้จะง่ายกว่า ก็ ไม่มีปัญหานะครั้งนี้ยังดีที่ ตัวทดแทน G Cell มันยังเป็นตัวเก่งนะคือไว้ไว้ของผมเนี่ยมันสามทับห้าแต่ว่าสามทับห้าแค่เปลือกนะครับแน่นอนว่าสามทับห้าถ้าไม่ตายจะแรงขึ้นกว่าปกติอยู่แล้วนะเพราะว่าถ้าไม่ตายมันยิ่งแรงขึ้นถ้าเกิดเลเวลไม่ตายเราเยอะขึ้นนะครับแต่ว่าถ้าไม่ตายเนี่ยผมไม่รู้จังหวะใช้ผมดันไปใช้กับมอนเตอร์กิกกี้นะรู้อันนี้ใช้ในห้องสิบหกดีกว่าถ้าใช้ที่ห้องสิบหกนี่มันน่าจะแบบ ได้ความเร็วเยอะเลยนะห้องสามอิจิโกะก็ได้อ่าเกมมี่ก็ได้ผมไปเกมมี่เถอะนะเกมมี่เล่นง่ายกว่า <laughs> อิจิโกะสีแดงตรงโบนัสก็จริงนะแต่ว่าข้อดีของอิจิโกะคือมันจะเสริมให้สองคนนี้เก่งขึ้นนะคุณก็ต้องไปดูภาพรวมของคุณแล้วกันว่าอ่าคุณจะใช้ตัวแบบไหนนะครับแต่ผมแนะนำว่าถ้าอยากเล่นง่ายๆก็เกมมี่ไม่ต้องกลัวเลือดลดด้วยนะไว้ก็ต้องกลัวเลือดลดเล่นง่ายเหมือนกันแค่เวลาเจอบอส damage มันไม่แรงพอที่จะปิดแบบเร็วๆนะยังเห็นได้ว่ามันใช้เวลาเกือบครึ่งนาทีบางอันถึงครึ่งนาทีเลยส่วนโทชิโร่ ผมไม่มั่นใจว่า stage ที่สิบเจ็ดเนี่ยผมเล่นพลาดหรือเปล่าตอนเจอบอสนะเออโทชิโร่นี่คือเร็วแล้วนะถ้าคุณใช้ตัวอื่นช้าแน่นอนนะครับถ้าเกิดสล็อตหนึ่งคุณไม่มีไว้ไม่มีจีเซลสล็อตสองคุณไม่มีโทชิโร่ด้วยงานหยาบนะครับเอาเท่าที่ไหวแล้วกันนะยิ่งผู้เล่นใหม่เอาเท่าที่ไหวเท่าที่ทำได้นะครับ ก็ภาพรวมในการตี Limit Breaker Quest ครั้งนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์แก่เพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะตามที่บอกนะครับว่าการลง Limit Breaker Quest เนี่ยเขาไม่ใช้ค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับถ้าเกิดคุณมีตัวละครหลายตัวตัวละครที่ผมแนะนำไปแล้วมีหลายตัวนะไม่ต้องมาถามผมหรอกว่าพี่สองตัวนี้ตัวไหนดีกว่ากันตัวที่พี่แนะนำมาคุณเล่นเองเลยนะคุณเล่นไปได้เลยเพราะว่ามันไม่เสียตั๋วมันไม่เสียเพชรในการเล่นนะครับเวลาคุณเล่นจบเนี่ยเวลามันก็จะขึ้นบอกคุณอยู่แล้วว่าคุณทำได้เท่าไหร่คุณก็ดูภาพรวมเอาว่าไอ้ตัวที่คุณเล่นอยู่เนี่ยกับไอ้ตัวอีกตัวหนึ่งที่คุณสนใจเนี่ยตัวไหนภาพรวมมันดีกว่ามันเร็วกว่ามันลื่นกว่านะคุณก็จัดไปได้เลยนะครับยกเว้นว่าตัวละครนั้นคุณยังไม่ได้ปั้นถ้าเกิดตัวละครตัวนั้นยังไม่ได้ปั้นและเป็นตัวละครที่ผมแนะนำลองๆไม่ต้องไปฝืนนะใช้ตัวที่ผมแนะนำก่อนดีกว่า นะครับประมาณนี้แล้วกันนะซึ่งถ้าเกิดเคลียร์ครบก็ตามที่เห็นนะครับยี่สิบสอง stage ได้ของรางวัลครบหมดก็ได้เพชรนะครับห้าสิบ ห้าสิบ เท่านั้นนะถ้าเป็นผู้เล่นใหม่ก็เอาให้ครบห้าสิบก่อนแล้วกันนะส่วนไอ้พวกแต้มเบิกเนตรมันเอาไว้สำหรับเบิกเนตรช่องกระบี่ช่องสุดท้ายนะใครที่แบบ ต้องการใช้ก็เอามาเก็บได้ซึ่งจริงๆไม่ต้องซีเรียสมากเพราะว่าหลังๆเนี่ยเดี๋ยวก็มีเยอะเองนะลงใน Limit Breaker Quest บ่อยๆเดี๋ยวก็มีเยอะเอง นะครับประมาณนี้แล้วกันก่อนจากกันก็ฝากไว้ด้วยกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปวิดีโอต่อๆไปให้ช่องของผมด้วยนะครับและที่สำคัญตอนนี้ทางช่องของผมมีการเปิดระบบสมาชิกนะเพื่อผู้คนไหนที่ต้องการจะ support ช่องผมแบบมีค่าใช้จ่ายรายเดือนนะครับเริ่มต้นเพียงแค่เดือนละสามสิบห้าบาทเท่านั้นก็สามารถมาเป็นสมาชิกสามารถมาเป็นส่วนหนึ่งของช่องผมได้นะครับถ้าเกิดคลิปนี้ผมพูดจาผิดพลาดประการใดไปก็ต้องกราบขออภัยเพื่อนๆด้วยนะไว้เจอกันใหม่วิดีโอหน้าวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ